ครับสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่เอ๊ะผมได้โพสต์ตัวสแกนแอดไลน์ไว้แล้วนะครับพี่เอามือถือมาสแกน ดูไลน์ได้เลยนะครับพี่ มาครับมาดูพระบูชาองค์แรกก่อนเนาะพี่เนาะนี่มีหลากหลายมาแบ่งปันครับพี่นี่ครับ หลวงพ่อกวยห้านิ้วครับพี่น่าจะปีสองหนึ่งครับพี่สวยนะครับพี่ นี่ครับพี่ผมเอาสองพันบาทนะพี่ นี่ครับขายต่ำกว่าทุนเลยพี่เหมาเข้ามา นี่ครับ ถูกๆเลยพี่สองพันบาทหลวงพ่อกวยห้านิ้วปีสองหนึ่ง นี่ครับพี่เนื้อขันลงหิน แบบนี้พี่ แบบนี้เลยครับสวยๆนะพี่นะผมเอาพี่สองพันบาทนะจ๊ะพี่จ๋าโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หกนะครับพี่แล้วมี พระบูชานะครับสองสี่เก้าเจ็ด ครับพี่บททวด สองสี่เก้าเจ็ดพี่เป็นเนื้อว่านนะครับนี่ครับพี่ พระบูชาโคตรน่าใช้และองค์ใหญ่นะพี่นะ นี่ครับ องค์ใหญ่นะพี่นะ สองสี่เก้าเจ็ดพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับผมเอาพันแปดครับหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะพี่ ชอบโทรมานะศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่ แล้วมีหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับลอยน้ำปีศูนย์สอง แบบนี้ครับพี่ พาเนื้อว่านนะพี่เนาะก็มีรอยแยะรอยยุบ ความเก่าอ่ะพี่ แต่ไม่ได้แตกไม่ได้หักนะพี่นะ ยังไม่ได้หักนะพี่นะ นี่ครับองค์นี้ผมหย่อนสวยหน่อยครับหย่อนสวยหน่อยผมเอาหนึ่งพันบาท พระหย่อนสวยหน่อยนะพี่นะโอ้โหลอยน้ำนะพี่โคตรเก่าโคตรสวยเลยองค์นี้หนึ่งพันบาทนะพี่ นี่ครับพี่ องค์นี้ก็หย่อนสวยหน่อยนะพี่นะพระเขาไม่ได้หักนะพี่นะมีรอยยุบของเนื้อว่านนะครับพี่ แบบนี้ครับรุ่นลอยน้ำครับพี่องค์ที่สองครับเนี่ยพี่ ปีศูนย์สองครับพี่ นี่นะครับปีศูนย์สองครับพี่ผมเอาหนึ่งพันบาทนะพี่นะหนึ่งพันบาทนะครับพี่ชอบพี่โทรมาหาผมนะ นี่ครับ แหวนหลวงปู่ยิ้มครับพี่นี่ครับพี่ เห็นไหมแหวนหลวงปู่ยิ้มครับพี่ ครับพี่นี่ครับพี่ นี่ครับหลวงปู่ยิ้มครับพี่ ผมเอาแปดร้อยบาทครับ แปดร้อยบาทจะพี่จ๋านี่ครับพี่ เห็นไหม กล้องซูมชัดไหมเนี่ยฮะ แป๊บนะครับพี่เดี๋ยวแป๊บนะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน จะให้เห็นกันชัดๆเลย นี่ครับพี่ แป๊บนะครับ แป๊บนะพี่นะ แป๊บนะครับนี่ แป๊บนะพี่นะ แบบนี้เลยจ้ะ เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับพี่ พระมเหสวนเนื้อทองสำริดครับพี่ พระมเหสวนเนื้อทองสำริดนะพี่นะ กูวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับพี่นี่ครับผมเอาแปดร้อยบาทนะพี่ องค์นี้ผมเอาแปดร้อยบาท เนื้อทองสำริด น่าใช้นะพี่นะแปดร้อยบาทนะครับพี่ ชอบพี่โทรมาเลยครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับพระคุณแผนขี่หงพายครับหลวงพ่อกลวย แบบนี้พี่ แบบนี้เลยครับพี่คุณแผนเนี่ยผงน้ำมันนะครับขี่หงพายนะครับหกร้อยบาทนะครับพี่ หลวงพ่อกลวยนะครับพี่นี่ครับ หกร้อยบาทนะครับพี่ชอบโทรมานะครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะครับพี่มีพระปิดตาหลวงปู่โตครับพี่นี่ครับมีกระหนก นี่ครับพี่พระปิดตาหลวงปู่โตครับมีกระหนกนะพี่นะ แบบนี้ครับพี่นี่ครับเห็นไหม แบบนี้ครับ พี่ดูนะ หกร้อยบาทนะพี่ หกร้อยบาทนะครับพี่ไปดูนะ นี่ฮะ ความคมๆนะพี่นะ เนื้อผงน้ำมันคมๆแบบนี้ครับพี่ เดี๋ยวขยับก่อนนะ นี่ให้ไหม เห็นไหมพี่ คมๆปิ้นๆเนี่ยครับหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าโคตรสวยเลยพี่โคตรสวยเลยนะพี่นะ ผมก็พยายามจัดให้เห็นชัดๆหน่อย ก็มีเหรียญหลวงพ่อกลวยครับพี่เอ้ยไม่ใช่ฮะ เหรียญหลวงพ่อรวยนี่ครับ นี่ครับพี่ เหรียญหลวงพ่อรวย นี่ครับ เห็นไหมพี่ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกครับพี่ แบบนี้ครับ นี่ครับปั๊มหน่อยพี่นะมันจะไม่นิ่งหน่อย นี่ครับเหรียญหลวงพ่อรวยครับพี่ เห็นไหมชัดไหม นี่ครับผมเอาหกร้อยบาทนะพี่เหรียญหลวงพ่อรวยครับเหรียญสวยแบบนี้ครับพี่ผมเอาหกร้อยบาท ครับพี่ นี่ครับ พี่ดูนะ หกร้อยบาทนะครับพี่ นี่ครับ ดูข้างหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับแล้วก็มีครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ พระปิดตา นี่ครับไม้แกะลงรักครับหลวงปู่เอี่ยมนะพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง นี่ครับ นี่ครับพี่ ด้านหลังแล้วก็มีอุดเนี่ยอุดชันเห็นไหม หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วครับพี่ นี่หาแบบนี้เลยนะจ๊ะ อย่างนี้เลยพี่แล้วด้านหลังนะครับ หลวงพ่อแก้วครับพี่แบบนี้เลยครับหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะชอบโทรมานะจ๊ะ อันนี้ครับพี่นี่ครับ เบตงจะเพเบตงเนื้อนวะนะครับ เนื้อนวะนะพี่นะแล้วก็มียาแดงด้วย เบตงครับพี่ นี่ครับตอนนี้ที่ยังมีพระอยู่นะฮะผมก็เอาพระ บางอย่างที่ยังเหลืออยู่ครับก็เอามาไลฟ์ใหม่ นี่ครับพี่ นี่ครับเนื้อนวะนะครับเบตงครับหนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาทนะจ๊ะพี่จ๋า เบกนี่ครับหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังอ่ะพี่ดูครับ ไหลไหล เห็นไหม หมากทุยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพี่หมากทุยครับผมเอาหกร้อยบาทพอพี่หลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง หกร้อยครับ นี่ครับสวยๆเก่าๆแบบนี้ครับหกร้อยครับพี่หกร้อยนะจ๊ะ หกร้อยนะครับพี่ แล้วผมมีปิดตาสมุทรปราการนะพี่ผมจำชื่อหลวงพ่อไม่ได้นะครับ แต่รู้ว่าสายเหนียว พระปิดตาสมุทรปราการนะพี่เนี่ยเป็นเนื้อชินตะกั่วนะ ยุคแรกๆครับเก่าๆครับพี่ผมเอาหกร้อยบาท เป็นหลวงพ่ออะไรจำไม่ได้พี่สมุทรปราการ ครับ เดี๋ยวครับพี่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าพี่ดูให้ชัดนะหกร้อยบาทจ้า หกร้อยบาทนะจ๊ะแล้วก็มีเหรียญหลวงพ่อไป นี่ครับ นี่ฮะ แบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้ครับเห็นไหม นี่ครับ หลวงพ่อไปครับพี่พี่ดูนะ ด้านหน้านะครับพี่อ่ะดูนิ่งๆเลยครับหลวงพ่อไปครับหกร้อยบาท อาศัยหลวงพ่อไปไม่ควรพลาดนะมาครับ นี่ครับเอาดูครับดูให้ชัดนะหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่หกร้อยบาทนี่ครับหลวงพ่อไปนะพี่ดูนะนี่ครับหกร้อยบาทนะจ๊ะพี่จ๋าหกร้อยบาทนะจ๊ะแล้วก็มีหลวงพ่อไปอีกครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพิมพ์เนี้ย พิมพ์เนี้ยพี่เนี่ย นี่ครับ หกร้อยบาทจ้ะพี่ หกร้อยบาทจ้ะ พิมพ์เนี้ยครับพี่ นี่เลยครับ เก่ามากพี่เนื้อมันสำริดเลยพี่ความเก่าอะครับหกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าศูนย์เก้าสี่เจ็ดห้าเจ็ดศูนย์ห้าห้านะครับพี่ดูห่วงนะ แบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋า แล้วก็มีเหรียญเงินนะพี่ นี่ครับหลวงพ่อโสธรเหรียญเงิน นี่ฮะเหรียญเงินครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทพ่อโสธรครับพี่เหรียญเงินนะ นี่ครับ หนึ่งพันสองร้อยบาทพอ ทุนเหรียญละพันแล้วพี่เอาอะไรสองร้อยเอง นี่ครับ พี่ดู นี่ครับ เหรียญเงินพี่ หนึ่งพันสองร้อยบาทพอจากกำไรสองร้อย แบบนี้พี่ดูข้างเห็นไหม ดูข้าง แบบนี้ครับพี่ หนึ่งพันสองร้อยพอจ้า พอนะจ้าหนึ่งพันสองร้อย แล้วก็มีพระขัน นี่ครับ พระขันหลวงพ่อดิ่ง ไม้แกะไม้แกะนะพี่นะ พระขันเปล่าครับจับอะไรก็ล่วงล่วงหมดเลย อ่า พระขันหลวงปู่ดิ่งครับพี่ มีจานครบสูบนี่ พระขันหลวงปู่ดิ่งนะ แบบนี้ครับพี่ แบบนี้ครับ พระขันครับพี่หลวงปู่ดิ่งครับหกร้อยบาท โคตรน่าใช้เลยพี่โคตรเก่าแล้วตัด ตัดมีดทิ้งเอาแต่หัวยังขายได้เลยพี่โคตรน่าใช้เลย ครับประหลักขิกของพ่ออีนะครับพี่ เหลืออันเดียวนะไม่มีแล้วหมดแล้วเนี่ย นะครับได้ประหลักขิกพ่ออีมาพี่ดูความเก่านะ เนี่ยครับพ่ออีนะพี่ ครับ เดี๋ยวพี่จานเจนมีครบนะพี่นะ นี่ครับจานมีครบ นี่แหละพี่เอ้ย นี่ครับ ประหลักขิกหลวงพ่ออีนี่ครับพี่ ผมเอาแปดร้อยบาท นี่ครับแปดร้อยบาทนะพี่หลวงพ่ออีสัตหีบนะโคตรเก่าเลยแปดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับแล้วมีมีดหลวงพ่อกลวย เป็นกระดูกนะพี่นะเป็นกระดูกกามช้างนะ มีดปากกากระดูกกามช้างครับพี่ เดี๋ยวก่อนนะ มีดปากกากระดูกกามช้างนะพี่นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ มีดปากกากระดูกกามช้างครับพี่ ช้างนี่ดีทุกอย่าง ดีทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างนะพี่ขี้ช้างยังศักดิ์สิทธิ์เลยพี่ หางช้างหนังช้างนะพี่ สุดยอดนี่ครับ หลวงพ่อกลวยนะพี่ นี่ครับผมเอาผมเอาด้ามนี้ผมเอา ผมเอา ด้ามนี้สวยมากเลยพี่โคตรสวยเลย แกะมือด้วยเลยนะพี่แกะมือด้วยนะครับเนี่ยโคตรสวยเลย ผมเอาเก้าร้อยบาทพอ ด้ามนี้ครับพี่กามช้างเหมือนกันหลวงพ่อเดิม นี่ครับมีดปากกากามช้างหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ นี่ครับมีด้ามเดียวเนี่ย โอ้โหนั่นตึ๊บเลยพี่ นี่ครับ มีดปากกากามช้างหลวงพ่อเดิมนะครับ ช้างนี่ดีทุกอย่างนะอย่างที่บอกครับศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างครับเอาแค่กระทั่งถ้าช้างตายทั้งตัวเนี่ยแม้แต่กระดงกระดูกเนี่ยพี่ยังออกจากป่าไม่ได้เลย คิดดูแล้วกันครับ ไม่ให้เห็นเลยพี่ เนี่ยครับ ช้างเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่าง เนี่ยครับด้ามนี้ผมเอาหนึ่งพันบาท นี่ครับหนึ่งพันบาทครับพี่นี่ครับตะกรุดหลวงพ่อเต๋ครับพี่ ตะกรุดสามห่วงหลวงพ่อเต๋ครับ หลวงพ่อเต๋วัดสามงามครับพี่ยุคต้นๆนะถ้ายุค สุดท้ายก็จะเป็นสีเขียว นี่ครับพี่ นี่ครับสามห่วงครับหลวงพ่อเต๋ครับพี่หลวงพ่อเต๋ครับผมเอาแปดร้อยบาทนะจ๊ะ อี พี นี้ต้องเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับอย่าลืมโทรมานะครับแอดไลน์มาได้ครับศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า ห้า หกนะจ๊ะ